เกิดอะไรขึ้นกับรถมิกซ์เสียง ค่ายโตเกียวมิวสิค ฟาดเคราะห์คนบ่เป็นหยังหลายก็ดีแล้ว เกิดอุบัติเหตุ ผลเอ็กซเรย์แล้ว ผลออกมาว่าซี่โครงด้านซ้ายหักสองซีก หายไวๆ เด้อครับอาจารย์ ภารกิจสำเร็จแล้ว ก้องวายุขออนุญาตนอนก่อน ขอบคุณนะคะ โพสต์แล้วก็ข้อมูลข่าวสารจากก้องวายุค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนค่ะพี่น้องเอ้ยนะคะเนาะ เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง รถมือมิกซ์เสียงโตเกียวมิวสิคได้เกิดอุบัติเหตุ ณ เวลาตี 5 มื้อนี้มีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ
เข้าใจอยู่ เข้าใจอยู่ แต่มันยังห่วง
นี่นะครับ รถขนมิกซ์นะครับ ได้เกิดอุบัติเหตุ งานแดง ครับ
น้ำมันไหลออกมา
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็มีงานตอนอยู่ร้อยเอ็ดต่อนะครับ ดีที่คนบ่เป็นหยังครับ คนปลอดภัยดีทุกคน ก็ขนย้ายขึ้นรถคันนี้นะครับ ก็สิไปงานต่อ ตอนต้อมก็ปลอดภัย มีแต่แค่นิดหน่อย บ่เป็นหยังตัว คนบ่กระทบกระเทือนทั้งสอง
บ่ เดี๋ยวให้ค่อยของใส่รถจานตัว
นั่นแหละ บ่ทันได้นอน
ไปหาหมอ
ก็เอารถต่อไปนะครับ
ระเบิดตองเห็นมากเลยที่
ตอนนี้ถ้าได้เห็นบัตรนะครับผม อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนรถ เพราะว่ามีแต่คนใหญ่ๆ เข้ามาบ่ได้ ผมต้องเข้ามาหาบัตร เพิ่นสิไปโรงพยาบาล อันนี้ก็ป้ายบัตร โอ้ย ก็มางมหากระเป๋า โอ้ ไอแพด น่าจะจมน้ำไปแล้ว ได้กระเป๋าสองใบ กะสิไปโรงพยาบาลได้แล้ว อันนี้คือรถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะพี่น้องเห็นจากคลิปแล้วนะคะ ใจหายคือกันค่ะพี่น้อง ใดๆ แล้วก็ฟาดเคราะห์เนาะค่ะเนาะ คนบ่เป็นหยังหลายก็ดีแล้วค่ะ หลังจากมีคลิปนี้ลงในสื่อโซเชียลค่ะ ชาวเน็ต FC ต่างเข้ามาให้กำลังใจค่ะพี่น้อง บอกว่าดีแล้ว คนบ่เป็นหยังปลอดภัยจ้า คนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วค่ะ ปลอดภัยทุกคนก็ดีแล้ว เพิ่นว่า เรื่องอื่นบอสบิ๊กจัดการได้แน่นอน พระคุ้มครองนะคะเนาะ ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนเด้อ เพิ่นว่า สู้ๆ เด้อจ้า บ่เป็นหยังดอกเนาะ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปจ้า ดีแล้วที่คนไม่เป็นอะไร พระคุ้มครอง พระรักษานะคะเนาะ บ่เป็นหยังดอก หลายๆ คนก็บอกมาเด้อ ขวัญเอ้ย เพิ่นว่า พระคุ้มครองนะคะเนาะ เพิ่นก็สิตกใจล่ะค่ะพี่น้อง คนขับรถนี่นะคะเนาะ ก็สำคัญเด้อนะคะ ช่วงนี้ค่ายโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็มีงานหลายนะคะเนาะ คนขับรถก็อยากให้พักผ่อนหลายๆ ช่วงนี้หน้าฝนนำนะคะเนาะ จั่งใดก็ต้องระมัดระวัง ขอให้ปลอดภัย บ่เป็นอิหยังก็ดีแล้วค่ะ ปลอดภัยกันทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ต่อไปนะคะ คณะทีมงานโตเกียวมิวสิค คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอ้ยเนาะ ว่าซั่น ปลอดภัยเด้อ ลูกไก่เป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ พระคุ้มครอง เวลาขับรถอย่าลืมรัดเข็มขัดนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเนาะ หลายคนก็บอกว่าในการขับรถแบบนี้ค่ะ ต้องมีคนขับรถนะคะ พี่น้องต่างหากนะคะ สิได้นอนพักผ่อนนะคะ ตอนทีมงานแสดง เวลาเดินทางจั่งปลอดภัย ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ สู้ๆ จ้า ทีมงานโตเกียวสู้ๆ ต่อจ้ะ ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้ว ฟาดเคราะห์ไปเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ บุญรักษา ขวัญเอ้ย ขวัญมาเด้อ คนบ่เป็นหยังก็ถือว่าดีสุดๆ แล้วนะคะเนาะ อันตรายเด้อนะคะเนาะ เวลาเฮาขับรถนะคะ ใดๆ FC ก็อยากให้นะคะ มีคนเปลี่ยนเวลาขับรถ อันตรายมาก หลับใน น่าจะนอนก่อน เพิ่นว่าเนาะค่ะ พักก่อนค่อยเดินทางนะคะเนาะ FC แฟนคลับก็เป็นห่วงล่ะค่ะ เห็นคลิปบรรยากาศออกมาแบบนี้แล้วนะคะเนาะ ซึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ รถนะคะ เพิ่นก็เอารถไถมาดึงลากรถขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ปลอดภัยดี ซึ่งขอบคุณคลิปนะคะ จากก้องวายุโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นกะนะคะ ติดตามนะคะ คนขับรถไปถึงนะคะ โรงพยาบาล เพิ่นก็ได้โพสต์บอก FC แล้วเด้อ บ่ต้องเป็นห่วง เพิ่นว่าเอ็กซเรย์แล้วครับ ผลออกมาว่าซี่โครงด้านซ้ายนะคะ หักสองซี่ หายไวๆ เด้อครับ ภารกิจสำเร็จแล้ว ก้องวายุขออนุญาตไปนอนก่อนว่าซั่นค่ะ เพิ่นกะทำการแสดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะบ่ได้หลับได้นอนคือว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าใดๆแล้วคันบ่ได้นอนมีการแสดงหลายๆแบบนี้ อยากจะให้มีคนขับเปลี่ยนกันเนาะค่ะเนาะ มาฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ต FC ต่อค่ะ เพิ่นบอกว่า ไม่เป็นอะไรนะคะ ให้กำลังใจค่ะ คนไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ปลอดภัยนะคะ เห็นข่าวตอนแรกตกใจมาก ปลอดภัย คนไม่เจ็บ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะคะ โตเกียวมิวสิค ต้องจ้างคนขับประจำทุกคันแล้วล่ะค่ะ นักดนตรีและทีมงานทำการแสดงกันทั้งคืน ไม่ค่อยมีเวลาพักสายตา อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นได้เสมอ ขอให้ปลอดภัยนะคะ กะรถกะซ่อมได้เด้อ แต่ว่าคนเป็นหยังนี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นกะคิดนำนะคะ ชาวเน็ตกับ FC นะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด ฟาดเคราะห์ค่ะ บ่มีผู้ใดเป็นอิหยังก็ดีแล้ว บุญรักษา พระคุ้มครองเด้อ เพิ่นว่านะคะเนาะ อุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นได้ทุกเวลาอีหลี เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะประมาทไม่ได้นะคะ จั่งใดก็สู้ๆ เดินหน้าต่อไปค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่มีใครเป็นอะไรมากก็ดีแล้วครับ เป็นกำลังใจจาก FC บุญรักษาเด้อนะคะเนาะ คุ้มครองขอให้ปลอดภัยนะคะ บ่เป็นหยัง คิดว่าฟาดเคราะห์ บุญรักษาพระคุ้มครองมาเด้อขวัญเอ้ย เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เกิดอุบัติเหตุค่ะพี่น้อง กับรถมือมิกซ์เสียงค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นกะสิคือทรงหลับในล่ะค่ะพี่น้อง หักรถกะเลยลงข้างทางค่ะพี่น้อง นี่ล่ะก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตเว้าสู่พี่น้องได้รับฟังกันนะคะ ผู้ใดมีคอมเมนต์เกี่ยวกับคลิปนี้สามารถเข้าคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจทางทีมงานโตเกียวมิวสิคได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ